อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ โดย 4 กระทรวงหลักของจังหวัดยะลานะคะ ได้จัดกิจกรรมพบปะยามเช้าค่ะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ แนวทางในการปฏิบัติข้อราชการรวมไปถึงค่ะ มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ วันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการบุคลากรของหน่วยงานและภาคเอกชนจังหวัดยะลากว่า 100 คนค่ะรวมกิจกรรมพบปะยามเช้าที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ซึ่งทาง 4 กระทรวงหลักของจังหวัดยะลานะคะโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง กระทรวงกลาโหม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงกระทรวงยุติธรรมค่ะรวมทั้งหมดนะคะ 29 หน่วยงานได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพค่ะโดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานกล่าวพบปะแล้วก็มอบนโยบายค่ะซึ่งให้ความสำคัญกับทุกหน่วยงานเลยค่ะโดยเฉพาะหน่วยงานกระทรวงการคลังซึ่งคุมทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดเน้นย้ำค่ะให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติงานตามหน้าที่โดยเฉพาะการเร่งรัดเบิกจ่ายเงินให้เป็นไปตามแต่ละไตรมาสรวมไปถึงด้านความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็กีฬานะคะซึ่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้มีการต้องบอกว่าทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดยะลาเลยนอกจากนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนส่วนราชการหน่วยงานประชาชนค่ะมาเที่ยวงานสมโภชหลักเมืองแล้วก็งานกาชาดจังหวัดยะลาซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ 25 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะสำหรับกิจกรรมพบปะยามเช้าจังหวัดยะลานะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนเลยเดือนละ1ครั้งค่ะเพื่อที่จะให้ศูนย์ราชการได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในการปฏิบัติงานสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวคิดทำให้เกิดประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดรวมไปถึงการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วยค่ะ